ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ Suzuki Next กะทิ 100% ตราอร่อยดี คาเมล่าเบบี้ทูเวย์พาวเดอร์ไบรท์
อ้าวกลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอกโอ้โหตอนนี้นะคะเรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะสำหรับปีที่7ฤดูหนาวนะคะค้นหาโรงเรียนที่4ที่จะเข้ารอบ8ทีมค่ะ
โอ้โหบางกอก วันนี้ภูมิใจนำเสนอนะครับจุ๋ยคงจะจำได้นะครับจากนี่ครับพนมทวนเนี่ยเขาได้เป็นแชมป์ประจำฤดูไปแล้ว
พนมชวนชนุปถัมภ์น้องอาร์ต
แล้ววันนี้เขาเพิ่งมาครับศึกษาสงเคราะห์พนมทวน
เอ้ามีพนมทวนเหมือนกันอีก
จังหวัดกาญจนบุรีเช่นกันนะครับ
ก็จังหวัดเดียวกันอีก
นี่ครับและชื่อคล้ายๆกันเพียงแต่นำหน้าไม่เหมือนกันแล้วเขาเพิ่งมาด้วยไปไหนมาเนี่ย
อ้าวอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะโรงเรียนนี้ก็เก่งเหมือนกันค่ะโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะเคยมารายการเราแล้วนะ4 ครั้งค่ะโน้ต
4 ครั้ง
โอ้โหเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์
โอ้โหบะแล้วผมว่าสนุกแน่ๆเลย
โอ้โหบ้านแล้วแบบนี้ต้องไปแอบดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยเขาทำอะไรกันเตรียมอะไรมาให้เราดูนะคะกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
ครับ โอ้โหบางกอก
มาเริ่มกันที่โรงเรียนแรกกันเลยครับ
จะไปดูฉากเบื้องหลังของเราค่ะ
อ๋อฉากงั้นไปดูกันเลยค่ะว่าฉากของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตามน้องๆไปเลยครับ
และนี่นะคะก็เป็นฉากของเราอยากจะบอกเลยว่าต้นข้าวพวกนี้คือต้นข้าวจริงๆค่ะโรงเรียนเราเนี่ยสนับสนุนการทำนาค่ะปลูกกันมาแล้วก็เพิ่งไปเด็ดมันมาเมื่อเช้านี้เองค่ะ
โอ้โหอย่าบอกนะครับว่าปลูกกันเองที่โรงเรียนเลยเนี่ย
โรงเรียนมีทุ่งนาค่ะทุ่งนาเยอะมากแล้วก็ สอนให้นักเรียนทำนาค่ะมีโรงสีข้าวด้วยนะคะ
เป็นการสนับสนุนน้องๆให้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
และนี่นะคะก็คือบ้านนางเอกค่ะที่นางเอกเนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่องก็คือของที่ไว้สำหรับทำนา
อย่าบอกนะครับว่าบ้านนางเอกนี่ก็ทำเอง
ค่ะทั้งหมดนี้คือแรงใจจากพวกเราทุกคนเลยค่ะไม่จะเป็นแดนเซอร์หรือนักดนตรีทุกคนคือแรงใจที่ทำพวกนี้ขึ้นมาค่ะ
คอยดูกันนะครับว่าฉากสวยๆเหล่านี้พออยู่บนเวทีจะสวยขนาดไหน มากันอีกฝั่งครับนี่ครับน้องตันหยงนักร้องนำจากโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจังหวัดสมุทรปราการวันนี้น้องเขาจะมาร้องเพลงใต้ด้วยแต่ที่สำคัญมีพระเอกที่จะต้องพูดภาษาใต้เราตามไปดูการฝึกซ้อมของพระเอกกันดีกว่าครับ
แหมพี่บ่าวคิดถึงจังเลยพูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
คำว่าอะไรคะ
หนองเศร้า
ขอพูดอีกทีได้ไหมคะ
หนองเศร้า
ทำไมสำเนียงมันแปลกๆนะถ้างั้นเราไปตามหาเทรนเนอร์ที่พูดภาษาใต้กันดีกว่านะคะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ชื่อครูสาโรธครับ
คือพระเอกของหนูเนี่ยเขายังไม่ได้สำเนียงเลยค่ะช่วยขัดเกลาใหม่ได้ไหมคะ
ได้ น้องเศร้าอ่ะ
หนองเศร้า
พอใช้ได้พอใช้อีกทีดิน้องเศร้า
หนองเศร้า
พอใช้ได้พอใช้ได้อันนี้ใต้ประมาณชุมพรได้แล้วแต่อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะลงใต้แล้วนะ
แน่ คุณครูจะตลกไปไหนครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวผมจะต้องขอเวลาไปเหลาให้คมซะก่อนนะติดตามช่วงหน้าครับว่าจะชัดขนาดไหนน้องเต้า
น้องพระเอกของเราจะพูดน้องเศร้าได้ดีแค่ไหนครับพี่น้องแต่ตอนนี้